สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องของ Monse the Fake แล้วนะคะทุกคน มะลิจะมาทำการเผยความลับบางอย่างนะคะทุกคน เออแบบที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ ก็คือ เรื่องของทรงผมนั่นเองค่ะคุณผู้ชม วันนี้เนี่ยมะลิจะมีเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำทรงผมแบบสไตล์ชาวอเมริกันนะคะ การทำผมแบบนี้นะคะเป็นสไตล์การทำผมแบบเฉพาะคนดำนะคะ คน black people นะคะ กับพวกลาตินอเมริกาอะไรพวกนี้นะคะ เขาก็จะชอบทำผมลักษณะนี้กัน เพราะว่าพื้นฐานของเขาเป็นคนที่ผมค่อนข้างหยิกมากนะคะ แล้วก็ฟูมาก ก็เลยไม่สามารถที่จะทำทรงผมอะไรที่มันทำให้มันตรงได้ ก็เลยคิดค้นวิธีการทำทำผมแบบนี้มา มันก็คล้ายๆกับการใส่วิกนะคะ แต่ก็ไม่เชิงกับใส่วิก อ่างงละสิทุกคนงงละสิ แต่มันก็เป็นการต่อผมนั่นเองนะคะ ทุกคน แต่เราจะเก็บผมของเราเนี่ยไว้ด้านในในส่วนที่เราไม่ใช้ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการต่อผมโดยทั่วๆไปในเอเชียเนี่ยเขาก็จะแบบว่าปล่อยผมออกมา แล้วเราก็เอาผมต่อต่อทับลงไป ลองคิดดูนะคะว่าสำหรับคนที่เขาไม่ได้มีผมสวย เขาไม่ได้มีผมที่เส้นผมที่เราไปต่อ มันก็จะดูประหลาดเวลาเราสระผมหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำการเก็บผมจริงๆของเขาเนี่ยไว้ด้านในอ่าแล้วก็ใส่ผมปลอมทับไปบนผมที่เราเก็บไว้อีกทีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการต่อผมนั่นเองนะคะทุกคน มันไม่ใช่การใส่วิกนะทุกคนอย่าอย่าอย่าเข้าใจผิด สิ่งสิ่งนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า weave นั่นเองนะคะทุกคน weave weave ก็คืออาจจะมีลักษณะสองแบบนะคะ ก็คือ quick weave แล้วก็ sew in weave นะคะ ถ้าเป็น sew in weave เนี่ยเขาก็จะแบบว่าใช้เจ้าตัวเข็มนะคะ ร้อยไหมเข้ากับตัวหมวกที่เราใส่เพื่อเก็บผมนะคะ แล้วก็เย็บผมปลอมที่เรามาจะใส่นะคะ ติดเข้าไปบนหนังศีรษะของเรา นั่นก็จะอยู่นานหน่อยนะคะ แต่สำหรับอีกอย่างนึงก็คือ quick weave นั่นเอง ก็คือติดกาวนั่นเองนะคะทุกคน ติดกาวให้เขาอยู่แค่ประมาณสัก ห้า หก เจ็ด วันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถอดออก หรือบางคนอาจจะอยู่แค่ สาม วัน สอง วันแล้วแต่นะคะ ก็จะได้ผมที่สวยกว่าการต่อผมแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันเป็นผมที่สวยแล้วก็ดูดีนั่นเองนะคะ ทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวอย่างของผมมะลิจะเอาออกมาให้ดูนะคะ และการต่อผมของเราเนี่ยก็จะต้องมีผมเป็นองค์ประกอบหลักใช่ไหมคะทุกๆคน อันนี้นะคะก็คือผมที่มะลิพูดถึงนะคะ ก็คือเขาจะเรียกว่าเป็นมัดเป็น bundle นั่นเองนะคะ ก็จะลักษณะคล้ายๆกับผมเจ้าตัวผมต่อบ้านเรานั่นเองนะคะ ที่เราจะเห็นกันทั่วไปตามร้านต่อผมที่ที่ไทยนะคะ แต่ว่าเจ้าตัว bundle เนี่ยเขาจะเย็บด้านบนอย่างนี้นะคะ เขาจะเย็บเป็นแพรอย่างนี้มาเลยนะคะ เป็นผมปลอมนะคะ ไม่ใช่ผมแท้แต่ว่าเขาจะเกรดเหมือนผมจริงๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็คือจะแบบว่าลักษณะนี่เป็นอย่างนี้เลย เขาจะไม่เป็นแบบผมบาร์บี้นะคะ ทุกคน เขาจะแบบว่าหวีง่ายแล้วก็ ลื่นผมสวยพริ้วไหวนะคะไม่ไม่เหมือนผมบาร์บี้ไม่เหมือนผมที่เราเจอกันตามตลาดทั่วไปนั่นเองนะคะทุกคนจะนิยมมากๆเลยแล้วก็ราคาก็จะไม่แพงด้วยนะคะสำหรับเจ้าตัวผม bundle นี้นะคะแล้วก็จะมีแบบที่เป็นในลักษณะของผม bundle ที่เป็น human hair นั่นก็คือผมคนจริงๆนะคะนั้นก็จะราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะคะอยู่ตามความยาวแล้วก็ขนาดของเส้นผมนั่นเองนะคะทุกคนที่เคยเห็นมะลิใส่วิกหรือว่าที่ผมยาวๆนั่นนะคะก็คือจะเป็นผมจากแบบนี้นะคะเป็นไหมลักษณะเดียวกันกับแบบนี้ดูสิคะทุกคนนี่เห็นไหมแต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยมะลิจะมาทำแบบที่เป็นสองสีนั่นเองนะเป็นสีบลอนด์ด้วยนะคะแบบนี้นะคะทุกคน สีบลอนด์นะคะก็สีดำนะคะจะเอาสีบลอนด์มาเป็นไฮไลท์นั่นเองนะคะทุกคนสำหรับการทำ Quick Weave เนี่ยมะลิไม่เคยทำมาก่อนด้วยนะคะจะบอกให้ก่อนหน้านี้จะทำเป็นแค่ Quick Weave ที่เป็นวิกนะคะก็คือให้เหมาะสมกับหัวของเรานะคะอ่าอยากจะบอกอย่างหนึ่งอ่าสำหรับเรื่องวิกเนี่ยนะคะในอเมริกาเนี่ยเขาจะมีแบบทั้งแบบวิกที่เป็นสำเร็จรูปนะคะแล้วก็วิกที่สั่งทำมาโดยเฉพาะโดยการวัดขนาดของศีรษะของเรานะคะว่าขนาดของศีรษะของเราเนี่ยเท่าไหร่นะคะก็เหมือนกับการใส่หมวกนะคะทุกคนหมวกเนี่ยก็จะมีขนาดแล้วก็ไซส์ของเขานะคะวิกก็เช่นกันนะคะทุกคนสำหรับใครที่คิดว่าการซื้อวิกสำเร็จรูปแล้วก็มาใส่เนี่ยคิดว่าเออจะสวยทุกทรงก็อย่าเพิ่งตัดสินใจไปนะคะเพราะว่าคุณอาจจะต้องวัดขนาดของ cap เจ้าหมวกที่อยู่ด้านในของเอ่อของวิกนะคะแล้วก็วัดขนาดของหนังศีรษะของตัวเองนะคะไม่ใช่หนังศีรษะสิกะโหลกของตัวเองเนี่ยช่วงช่วงตรงนี้นะคะว่าเจ้าตัวตะข่ายนะคะจะมาถึงตรงช่วงจรของเราหรือเปล่านั่นเองนะคะทุกคนหรือว่าตัวหมวกจะเล็กไปตัวหมวกจะใหญ่ไปตัวหมวกจะหลวมไปอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับเจ้าตัว Quick Weave Wig เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีลักษณะหัวไม่เหมือนกับคนอื่นนะคะอยากจะบอกว่ามันดีมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Quick Weave Wig นะคะตัว Quick Weave Wig เนี่ยเราสามารถถอดแล้วก็เก็บเพื่อที่จะใส่ครั้งต่อไปก็ได้เก็บไว้นะคะก็เขาก็จะเป็นทรงแบบวิกของเราเลยนะคะเขาจะสามารถยืดได้ตามขนาดหัวของเรานะคะทุกคนส่วนเจ้าตัว Quick Weave ที่เป็นปกตินะคะเราก็จะใช้กาวแล้วก็แปะลงไปนะคะแปะทับลงไปเดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูนะคะว่าต้องทำกันยังไงนั่นเองนะคะทุกคนเริ่มแรกนะคะเราก็จะต้องทำให้ผมตรงให้ผมมันบางลงก่อนนะคะเพื่อที่จะได้เก็บผมได้ง่ายนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะไปหนีบผมกันเลยนะคะทุกคนอ่าหลังจากที่เราไปทำผมให้ตรงแล้วนะคะเราก็จะมาทำการเก็บผมกันนะคะเราจะแบ่งผมสามส่วนด้วยกันนะคะทุกคนอ่าวันนี้มาริจะทำเป็นแสกกลางนะ เราก็จะมาแบ่งประมาณนี้นะคะทุกคนหลังจากนั้นข้างหน้านี้เราก็จะถักเป็นเปียนะคะทุกคน แล้วก็ตรงด้านหน้านี้นะคะ หลังจากที่เราเก็บผมด้านหน้ากับด้านข้าง แล้วก็ข้างหน้าอย่างนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเก็บผมที่เหลือที่เราจะต้องเก็บไว้ด้านในนะคะ ทุกคน มะลิจะแบ่งเป็นสองท่อนแล้วกันเนาะ มะลิจะเริ่มอย่างนี้ก่อน อ่ะ บิดข้างๆ เพราะว่าไม่อยากให้ผมตรงนี้มันมารวมกันกับด้านหน้าที่เราแยกเอาไว้นะคะทุกคน ดูค่อนข้างลำบากนะคะ แต่ว่าถ้าใครถักผมเป็นเนี่ยจะง่ายมากนะคะทุกคน แต่มะลิทำลำบากนิดนึง เพราะว่ามะลิถักผมเปีย แบบติดหนังหัวไม่เป็นนะคะ เออ เราก็จะมาทำข้างนี้กัน โอ๊ยเหนื่อยกับการถักเปียที่สุดเลย จริงๆการการเขาเรียกอะไรเย็บผมทำเอ่อใส่วีฟหรือว่าใส่วิกหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนสามารถทำได้หมดนะคะ เพราะว่าคือเป็นหาทรงผมของเราอะที่มันไม่สวยบางคนเราเกิดมาแบบผมไม่ได้สวยผมน้อยผมบางผมหนาผมหยิกผมคันผมอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็อยากที่จะแบบมีผมสวยๆกับเขาบ้างเราก็นี่เลยค่ะทำไม่ต้องไปทำให้ผมเสียอย่างเช่นการไปยืดผมหรือว่าการไปทำสีอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันมีหลายสีอยู่แล้วเราอยากได้สีอะไรเราก็ซื้อมาทำแค่นั้นเองนะคะมันเป็นอะไรที่ง่ายๆมากที่อเมริกาเขาจะมีแบบว่าเป็น local beauty store นะคะเราก็สามารถเดินเข้าไปช้อปปิ้งได้เหมือนกับเซเว่นบ้านเรานะคะหรือว่าเป็นพวกแบบร้านขายเครื่องสำอางร้านขายแบบอุปกรณ์ขายเครื่องสำอางหรือว่าอุปกรณ์ที่ร้านเสริมสวยอะค่ะเราสามารถเดินเข้าไปแล้วก็ไปเลือกได้เลยว่าเราจะเอาอะไรราคาเป็นแบบพันๆหมื่นๆแบบไม่ว่าจะเป็นวิกหรือว่าจะเป็นแบบตัวมัดผมที่มะลิได้ซื้อมาเนี่ยนะคะแต่จริงๆมะลิสั่งผ่านเว็บไซต์จากทางร้านเขานะคะก็เลยไม่ต้องไปซื้อแต่ถ้าเกิดว่าถ้าอยู่ในอเมริกาแล้วก็ก็คงต้องไปช้อปปิ้งกันหน่อยละค่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าเวลาเราไปช้อปปิ้งร้านนั้นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูนะคะเดี๋ยวหลังจากที่มะลิย้ายไปอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วนะคะก็มีวันหยุดของสามีของมะลิเนี่ยมะลิก็จะต้องแบบเอออาจจะต้องไปเที่ยวกันอาจจะต้องไปพบญาติเขาที่อเมริกาอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะไปแวบดูนะ <laughs> ต้องแวบอยู่แล้วฉันต้องไปอยู่แล้วเพราะว่าที่คือดวงใจของฉันเลยร้านร้านขายอุปกรณ์ทำผมเนี่ยคือสิ่งที่มะลิต้องการไปมากที่สุดเลยโอเคหลังจากที่เรา ทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมารีคาดว่ามารีจะต้องเย็บละ รู้สึกว่าน้องเขาจะไม่อยู่ นี่ก็คือเข็มสำหรับเย็บผมนะคะ ก็คือเข็มเย็บกระสอบนั่นเองนะคะทุกคน เอ่อที่ไทยเราจะเอามาเย็บกระสอบเนาะ ที่อเมริกาเข็มแบบนี้คือเข็มเย็บผมนะคะ แล้วก็จะเป็นด้ายนะคะเจ้าตัวด้ายนี่จะเป็นด้ายเส้นใหญ่ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่หมวกคลุมกันเลยดีกว่านะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหมวกคลุมที่มารีจะใช้นะคะมารีจะใช้หมวกคลุมที่เป็นสีดำนะคะทุกคน เพราะว่าเขาจะได้กลืนไปกับผมของเรา เขาจะได้ไม่แลบแตบออกมานะคะ อ๋อ นี่ก็คือทรงทรงใหม่ของดิฉัน ไม่ใช่นะคะทุกคน เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราเย็บผมนะคะด้วยด้ายแล้วก็เข็มอันนี้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำการนะคะ ลงชิล ชิลนั่นก็คือการปกป้องผมก่อนที่เราจะไปลงเจ้าตัวกาวแล้วก็ต่อผมกันนะคะ ทุกคน จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู อุ้ย เขาหกมา
A few moments later.
อ่ะ ตัวนี้ก็คือชิลนะคะ ตัว Moroccan Argan Oil นะคะ นี้ก็จะเป็นตัวแบบป้องกันกาวไม่ให้ติดกับผมของเรานั่นเองนะคะทุกคน อ่ะ แล้วนี่นะคะก็คือบริเวณที่มารี mark เอาไว้ด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ มารีจะใช้คอนซีลเลอร์นะ mark ไว้ว่าเราจะเอาผมเราออกมาตรงนี้นะ ที่เรา mark เรียบร้อยแล้วนั้นนะคะ เราก็จะทำการฉีดสเปรย์ก่อนดีกว่า ฉีดสเปรย์ก่อน สเปรย์นี้เป็นสเปรย์กาวนะคะทุกคนให้เจ้าตัวหมวกของเราเนี่ยล็อกกับตัวผมของเราเนาะจะได้ไม่หลุด แล้วเราก็จะมาเป่าผมหนึ่งรอบนั่นเองนะคะ แล้วเราก็มาลงตัวนี้เลยนะคะทุกคน เจ้าตัวชิลนี่นั่นเองนะคะ หลังจากที่เราลงตัวป้องกันผมเรานะคะ เราก็จะมาเป่าผม แล้วเราก็จะฉีดสเปรย์เอ่อ got to be Glue อย่างนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ฉีดไปบริเวณที่เราลงเจ้าตัว สาเหตุที่เราฉีดเนี่ยเพราะว่าผมเราจะได้ไม่โดนกาวนะคะ ตอนที่เราติดตอนที่เราติดลงไปผมเราจะได้ไม่โดนกาวนั่นเองนะคะทุกคน หลังจากที่เราลงตัวปกป้องผมของเราสองชั้นแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วเราจะมาเริ่มทำการติดผมกันเลยดีกว่านะคะทุกคนชั้นแรกนะคะมารีจะใช้เป็นสีดำก่อนเนาะความยาว สามสิบ นิ้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะวัดขนาดกันก่อนมารีจะเริ่มติดด้านล่างนะ ตรงนี้ก่อน เราก็ตัดเขาออกแบบนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วเราจะมีกาวนะคะ กาวของเราก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ กาวของเราก็คือ Super Hair Bond Glue นั่นเองนะคะทุกคน เราจะใส่กาวของเราไว้ที่เจ้าตัว track นะคะ กลิ่นเขาเหมือนกาวต่อขนตามากค่ะทุกคน แล้วเราก็จะมาติดไปตรงบริเวณที่เราต้องการเลยนะคะ กดไว้นะคะทุกคน กดไว้ก่อน เราก็จะเอาไดร์เป่าผมของเรานะคะ เป่าค่ะ ทำให้หมดแผงนี้ก่อนสีดำแล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้นสีบรอนซ์นะคะทุกคน วัดก่อนว่าเราจะประมาณไหน แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ตัดวัด ตัดแทร็กใส่กาวนะคะ แล้วก็แปะลงไปแล้วก็เป่า แต่ไม่ต้องห่วงนะคะทุกคน อีกาวที่มันติดเนี่ย ถ้ามันติดมือเราอ่ะ มันสามารถขยี้ขยี้ออกได้เลย เพราะมันเป็นเหมือนลักษณะกาวติดขนตานะคะ กาวติดขนตาปลอมที่เราติดติดกันนั่นแหละค่ะ มันไม่ได้แข็งมากนะคะ อันนี้ก็คือกาวนะคะ เราสามารถอย่างนี้ได้เลย เห็นไหม เขาก็จะหลุดออกมาเลย ได้แล้วนะคะ สองชั้น อืม ง่ายปะ ต่อผมง่ายนิดเดียว <laughs> โอเค เราไปต่อชั้นที่สามกันเลยดีกว่านะคะทุกคน หลังจากที่เราลงผมนะคะ สามชั้นไปแล้วเรียบร้อยนะ เราจะมาลงสีบรอนซ์กันบ้างนะคะ เมื่อกี้เราลงสีดำเนาะ คราวนี้เราจะมาลงสีบรอนซ์กันบ้างนะจ๊ะทุกคน โอ้ สีบรอนซ์สวยมากทุกคน นางพญาผมขาวมากดูดิ เห็นไหม มันไม่ มันจะไม่เงานะทุกคนเนี่ย มันจะเป็นแบบเหมือนผมเราเลย เห็นปะ เห็นไหม ง่ายปะ ง่ายมาก เธอไม่ต้องไปเข้าร้านแบบต่อผมให้มันยุ่งยากวุ่นวาย เธออยากเอาออกตอนไหนเธอก็เอาออก เออ เธออยากใส่กี่วันเธอก็ใส่ ถ้าเธอคันหัวเธอก็เอาออก พอถอดแล้วอะแกะกาวออกแค่นั้น แกะกาวออกแล้วอยากจะติดใหม่ใช่ปะ เอาไปสระนิดนึง เอาไปสระกับครีมนวดผมนะคะ พวก conditioner อะแล้วเราก็ค่อยมาติดกลับไปเหมือนเดิม เนาะ วิธีติดก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคน ทำเหมือนเดิมทุกอย่าง วัดขนาดกันนะคะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาผมเราปล่อยผมเราออกมาด้วยทั้งหัวเหมือนที่เราแบบต่อผมที่เราเคยเห็นแบบทั้งคลิปอินหรือไม่ก็เจ้าตัวต่อแบบช่อนะคะ ผมมันก็จะยิ่งหนาหัวด้านบนก็จะโตด้านล่างก็จะลีบนะคะ ทุกคนผมของคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะอยากทำแบบนี้ง่ายๆทำเลยนะคะ ทำเลย สีขาวเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำสีขาวสองชั้นนะคะ แล้วก็ทำสีดำแล้วเดี๋ยวก็มาสีขาวอีกนะคะ ทุกคนก็สลับกันไปเนาะ ตอนนี้เราก็ มาถึงทางด้านบนแล้วนะคะ มารีไปนั่งทำมาคนเดียว <laughs> เพราะว่าจะมานั่งหน้ากล้องตรงนี้มองไม่เห็นก็เลยเข้าไปไปทำในห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดนี่เลยนะคะ เจ้าตัวหมวกอันนี้เราจะตัดกันออกเลยนะคะ ทุกคน โอ๊ยตื่นเต้นตื่นเต้นเวอร์ ด้านบนเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูด้านข้างนะคะทุกคน อย่าตัดโดนผมตัวเองนะคะทุกคนดูให้ดีๆทำง่ายนะคะ ถ้าเรารู้หลักมันเราก็ทำง่ายมาก แต่ว่าอันนี้ก็คือครั้งแรกของมาริมาริคิดว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ก็เดี๋ยวจะอาจจะแบบชินกว่านี้เอออาจจะแบบเก่งกว่านี้นะคะ มะลิเนี่ยอยู่กับร้านเสริมสวยมาตั้งแต่เด็กนะคะ ที่บ้านให้ไปเรียนนะคะ รู้สึกว่าอันเนี้ยไม่เคยเห็นมาก่อนที่การทำแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับมะลิเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่เคยเห็นที่ไทยทำเออไม่เคยเห็นที่ไทยทำแล้วก็รู้สึกว่ามัน challenge ตัวเองรู้สึกแบบเออเราลองทำดีกว่าไหมเออเผื่อถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ เห็นแล้วรู้สึกแบบเอออยากทำก็ทำตามได้นะคะ ทุกคนนี่ก็คืออุ้ยแบบเนียนเหมือนผมจริงอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะด้านบนนะคะ ทุกคน และนี่นะคะทุกคนก็มารีได้ทำการเอาผมด้านบน นะคะ กับผมด้านหน้าออกเรียบร้อยแล้วนะเห็นปะต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการ ทำให้ผมจริงและผมปลอมของเรานะคะ blend เข้าหากันนั่นเองนะคะ ทุกคนด้วยการหนีบผม Hair Wax Stick นะคะทุกคนอันนี้ มารีจะใช้ในการ blend ให้ผมเราจริงๆนะคะ แล้วก็ผมปลอมนะคะ blend เข้าด้วยกัน แล้วก็ทำให้ผมด้านบน flat ลงนะคะ ก็คือเรียบนะคะ เรียบ เวลาเรานอนเราก็จะต้องใส่ bonnet ด้านบนนะคะ เพื่อป้องกันผมมันหลุดนะคะ เวลาเรานอนหรือว่าพันกันมาก ก็ห่อผมด้วยผ้าเช็ดหน้าผืนใหญ่ๆนะคะ quick weave นี้นะคะเขามีมานานมากๆแล้วนะคะ มีประมาณแบบ ยี่สิบสามสิบ ปีได้แล้วมั้งที่อเมริกาเนาะเทรนด์นี้เขามีมานานแล้ว แต่ว่าที่ไทยก็คือไม่มีนะคะ <laughs> ไม่มีไม่เห็นไม่เคยได้ยินเออไม่ใช่แค่ที่อเมริกานะคะ ที่อังกฤษก็เห็นมีคนทำนะคะแบบนี้ โอเค เดี๋ยวขอมารีไปจัดแต่งทรงผมแล้วก็แต่งหน้านิดนึงดีกว่านะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการต่อผมแบบชาวอเมริกันของเรานะคะ ก็ ดูเป็นพอหอมปากหอมคอนะคะสำหรับลุคในวันนี้มะลิก็จะไม่แต่งหน้ามากมายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมะลิก็ต้องไปเข้านอนแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ต้องล้างหน้าเนาะเอ่ออันนี้ก็จะเป็นความยาวของผมนะคะ ทุกคน นี่นะ จะเป็นความยาวของผมเนาะประมาณนี้ โอเค อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับมะลิด้วย แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปครั้งหน้าเนี่ยมะลิจะมาทำผมรูปแบบไหนหรือว่าแต่งหน้ารูปแบบไหนเนี่ยมะลิจะมาลงให้ดูนะคะ ทุกคนยังมีอีกมากมายเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอที่ทำผมนะคะ ที่มะลิจะมาสอนทุกคน โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Monster kill.